สวัสดีค่ะ Dara Gossip มาแล้วค่ะ กรี๊ดคอแตกวิน เมธาวิน อวยพรวันเกิดและบอกรักไบร์ท วชิรวิชญ์ ก็บอกรักไปเลยสิคะ สาววายทั่วโลกเป็นปลื้มกับโมเมนต์พิเศษพิเศษที่เกิดขึ้นในวันเกิดอายุครบ 24 ปี ของหนุ่มหล่อไบร์ท วชิรวิชญ์ เพราะนอกจากเมื่อวันที่ 26 ธันวาคมหนุ่มไบร์ทจะถูกคู่จิ้นอย่างวิน เมธาวิน ยกเค้กมาเซอร์ไพรส์วันเกิดหนุ่มไบร์ทแบบชื่นมื่น แถมยังควงแขนพี่ชายคนสนิทไปร่วมงานแต่งงานของพี่สาวคนโตของตัวเองแล้ว ล่าสุดหนุ่มวินยังโพสต์ภาพคู่ Happy Birthday พี่ไบร์ทพร้อมแคปชั่นที่อ่านแล้ว สาววายใจเต้นแรงว่า Happy Birthday bra Love you as always แถมก็บอกรักไปเลยสิคะ ซึ่งงานนี้ไม่ต้องบอกก็รู้ว่า Impact หนักมาก พอโพสต์นี้ยอดไลค์และคอมเมนต์กระจุยกระจายเลยล่ะค่ะ เท่านั้นไม่พอนะคะ ดันให้แฮชแท็ก #วันที่ 24 birthday พุ่งติดเทรนด์โลกไปเลยอือหือไบร์ทวินเขามาเกิดคู่กันจริงๆ แม่แม่ปริม ขอขอบคุณที่มาข่าวจากที่นี่ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องดารากอสซิบด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ